สวัสดีจ้าพี่ๆ มื้อนี้จะมา อุ้ย วันนี้จะมาหมักไก่เด้อจ้ะเด้อ เอ้า มันคือเป็นมืดๆ มื้อนี้ แสงไม่พอบ่ มาหมักไก่ปีกไก่ให้พ่อใหญ่อีกแล้วจ้ะ นี่จะเป็นไก่ที่ซื้อมาจากตลาดนะ ไก่ตลาดเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็มาตรวจเบิ่งว่ามันมีอันนี้บ่ เฮาก็มาตัดเคิ่งสิจ้ะ ง่ายๆ สบายๆ ค่ะ ถุงมือที่ใส่ถุงมือเพราะหยัง คร้านล้างมือจ้ะ หมักใส่ถุงคือเก่าจ้ะ หมักใส่ถุงมื้อนี้ ที่แวะๆ ออกเพราะว่าหมักคราวเดียวจะได้เข้าเนื้อเข้าน้ำไวๆ เขาเจ้ากินบ่เบื่อบ่หน่ายยังว่าปีกไก่ เดี๋ยวก็อาทิตย์ที่แล้วก็ซี่โครงหมู อาทิตย์นี้ก็ปีกไก่ เพิ่นว่าเพิ่นคิดอยากว่าซั่น หมักใส่ถุงง่ายๆ สบายๆ เดี๋ยวขออนุญาตหั่นไก่อันก่อนเด้อพี่น้องจ้า เอาออกมาจากถุงกัน เสร็จแล้วบาดนี้เฮาก็สิได้มาทำการตำพริก ตำพายหมักเนาะจ้ะเนาะ บาดนี้เฮาก็มาตำไอ้กระเทียมกับอันนี้เนาะจ้ะเนาะ กระเทียมกับเม็ดผักชีเนาะ ตำไว้ อุ๊ย ตำเข้าไป มันอยากหลายแน่สิตำอันนี้ ตำเพื่อหมักหมูนำ ตำไปเลยจ้า ตำแหลกๆ กระเทียมนี่บ่แม่นกระเทียมไทยเฮาดอก เป็นกระเทียมของกระเทียมสเปน กระเทียมก็พอบุบๆ บวบๆ นี่ล่ะ เสร็จแล้วบัดนี้ บ่ใส่หลายดอกมันเหม็นสำหรับเพิ่น ใส่ส่ำนี้ก็พอ นี่ มาจ้ะ อันอยู่ในนี่สาวไทยก็ใส่อันผงนัวกับอันรสดีไปแล้วเนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้ก็ใส่อย่างละหน่อยค่ะ คือกันกับหมักหมูตอนนั้นแหละจ้ะ อันนี้ก็ใส่เป็นแม็กกี้เนาะ ขวดเหลือง คืออิหยังแม็กกี้เหลืองอันสูตรเจอิหยังประมาณนี้แหละเนาะ เขามีขายจังซี่ก็เลยได้กินจังซี่ แล้วก็ซีอิ๊วขาวเด้อจ้ะเด้อ แล้วก็ซีอิ๊วขาวยี่ห้อใดก็ได้จ้ะ ใส่ไปเลยจ้ะ ซีอิ๊วขาว ใส่หน่อยก็แซ่บหน่อยค่ะ ใส่หลายก็เค็มจ่อยเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็เตรียมใส่อันนี้แล้วก็ซอสหอยนิดนึงจ้ะ ซอสหอย ซอสหอยเพิ่น ซอสหอยก็สิเบิด ซอสหอยนิดนึง ที่สำคัญขาดบ่ได้เลยจ้ะ ลาวบอกว่าใส่พริกให้ฉันนำแน่พะนะ ก็เลยใส่พริกให้ลาวจักช้อนหนึ่ง บักพริกอันนี้ โอ้ยตาย ก็เป็นอันว่าเสร็จพิธีเนาะจ้ะเนาะ บ่ได้มีอิหยังมากมายจ้ะ ไม่มีอะไรมากมาย ไม่มีอะไรที่เขาเอิ้นอิหยังอันนี้เนาะ โอ้ย ขออนุญาตเช็ดบักพริกก่อนเด้อจ้ะ เฮ็ดเหี่ยแม่ว่าหั่น นี่ เฮาก็เสร็จแล้ว เฮาก็มามัดปากถุง ลืมอิหยังบ่หนอ ครบแล้ว นี่ เฮาก็มัดปากถุงง่ายจ้ะ ง่ายแบบว่า เฮาบ่ต้องให้มันเปื้อนภาชนะของเฮา ใส่เปลืองแหน่ก็ <coughs> อุ้ย ขอโทษขออภัยเด้อ จามบักพริก เฮาจั่งค่อยบ่ได้มาเปลืองอันนี้เฮาค่ะ นี่เฮาก็มาขยำเลยจ้ะ ลาวว่าถ้าบ่ใส่พริกบ่แซ่บว่าซั่น แต่ทุกอย่างเราต้องใส่พริกให้ลาวเนาะ ลาวว่าถ้าบ่ใส่พริกมันก็บ่แซ่บ ก็เป็นการขยำ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ เดี๋ยวสาวไทยก็สิเอามาอบให้เบิ่งนะจ๊ะเนาะ จักหน่อย เพราะว่ารอบนี้บ่พลาดกับรอบนั้น อันหมักหมูแล้วทีนี้ <laughs> เจ้าของออกไปเฮ็ดคอนเทนต์ข้างนอก ไปถ่ายรูปข้างนอกแล้วกลับมาแล้วย่างกินเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ก็เลยบ่ได้มีภาพที่แบบว่าแล้วอันย่างเสร็จสรรพเรียบร้อยให้พี่ๆเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้า จะประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ เสร็จเรียบร้อย เรามารอพักจักประมาณจักครึ่งชั่วโมงจ้ะ 30 นาที เฮาก็เอาใส่เตาได้แล้วเนาะจ้ะเนาะ จะเป็นการอบเนาะจ้ะ บ่ได้ทอดให้ลาวเนาะ เป็นการอบ เดี๋ยวเรามารอเลยจ้า อีกครึ่งชั่วโมงเจอกันนะจ๊ะ
ก็เอาเข้าในเตาอบแล้ว คือเก่าค่ะ เผลอแป๊บเดียวลืม อันสามีเพิ่นก็เอาใส่ถาดใส่หยังเอาเข้าเตาอบ แล้วเฮาจะมาเบิ่งตอนที่มันสุกเนาะจ้ะพี่ๆจ้า ว่ามันสิเป็นตาแซ่บขนาดใดค่ะ อีกประมาณสัก 30 นาทีคือเก่าจ้า มาพ้อกันเนาะจ้า
นู่ เสร็จแล้วคงจะ นี่ ว้าว เสร็จแล้วเอาอีก จะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่ๆจ้า เห็นบ่ออกมาแล้วมันก็สวยงาม ดำกะปี <laughs> พ่อใหญ่แล้วก็สิคีบออก ไปหัวไปดูเยี่ยม
นี่ นี่ได้แล้ว
ทานดูเด้อ มันก็สิคีบทีละอันเด้อพี่น้องเอ้ย
สำหรับพี่ๆที่ดูคลิปนี้แล้ว ถ้าชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ให้สาวไทยด้วยเด้อ อย่าลืมกดกระดิ่งดำแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปวิดีโอต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
ของสอบ เดี๋ยวขอเวลาแป๊บหนึ่งเด้อ เดี๋ยวซอยพ่อใหญ่แล้วเอาออกนี่ก่อนเด้อ แป๊บหนึ่งจ้าพี่ๆ
พี่น้อง เสร็จแล้ว นี่เราสิกินอันนี้ล่ะ แต่ว่าอยู่ในนี้เราก็ เพื่อเรากินบ่เบิดว่าซั่นว่า เราเลยเอาตั้งแต่ปีกปลายจ้า